คือแรกเริ่มเดิมทีผมก็คิดว่าผม จะซื้อสับปะรดนะครับมาปลูก ไอ้ลูกเปรี้ยวๆนะ ไปไปมาเราก็คิดว่าเอ๊ะมันลูกมันมีหนามวะ นี่ครับ มันก็เลยเป็นทรงแบบเนี้ย เนี่ยเต็มเลย ไอ้พวกนี้แก่นะครับเขาว่ามันแก่นะแบบนี้ผมลองตัด เนี่ยนะสุกแล้ว ลองดมดูครับ มันมีกลิ่นนะ นี่ไอ้ที่แตกก็จะมีครับ เดี๋ยวมาดูรากมันเป็นยังไง เดี๋ยวต้นตอมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวพามาดูต้นตอ นี่นะครับตอมันเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยดูตอมัน นี่ครับอันนี้กำปั้นมือผมเนี่ยเห็นไหม ดูตอมันนะครับเนี่ย ใหญ่ไปเลยนะครับ ตอนแรกมันก็เล็กๆนี่แหละ ปลูกไปปลูกมามันใหญ่นะครับ นี่ครับ ลูกมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฟักข้าวนะ อันนี้ตอมันดูครับ นี่คือตอฟักข้าวนะครับ ดูลูกมันเนี่ย เนี่ย มี2-3ลูกนะมันก็พยายามจะอยู่รอดนะ ผมคิดว่ามันเป็นพืชป่านะ เดี๋ยวเอา ลองไปชิมกันดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงมีตรงนี้อีกลูก พอดีค้างมันล้มครับ นี่ ค้างมันเป็นไม้มันล้ม ไผ่ ต้นไผ่ไปแล้วแต่ ไอ้นี่ยังอยู่ไอ้นี่ลูกนี่เบาหวองเลย เดี๋ยวลองไปดูกันครับ ลองไปชิมดูว่า จากต้นเลยมันเป็นยังไง รสชาติมันเป็นยังไงเหมือนข้างเกาะผมกินเหมือนมะเขือเทศนะ นี่ครับ เดี๋ยวลองดู นี่นะครับ ผมเพิ่งตัดมาเมื่อกี้ครับเดี๋ยวลอง มาปาดดูนะครับลักษณะ ก็มันมีไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะครับแต่ลูกนิ่มๆแล้วอันนี้ยังแข็งอยู่ เดี๋ยวลองปาดดูกันครับ โอ้โหหนังไม่มีดผมไม่คมแล้วมัน หนาวะ นี่ครับ เขาเรียกว่าฟักข้าวนะ เอือนี่โอ้ข้างในมันเหมือนลูกอะไรนะ อะไรวะเดี๋ยวมะเขือเทศเชื่อม มะเขือเทศไม่เท่าไหร่มันถือมะเขือเทศเชื่อมด้วย เดี๋ยวเราลองกินเม็ดมันดูครับ นี่นะครับ มันจืดๆมันเมือกเมือกจืดจืด เดี๋ยวลองกิน เนื้อมันมั่งนะ เนี่ยจะปาดเนื้อดูนะ เนี่ยที่ตรงเนื้อมันนะที่สีส้มๆนะ ใช่เป็นไง จืดๆเปรี้ยวๆฝาด น่าจะต้องเอาไปปั่นนะ แต่เขาว่าสรรพคุณเยอะ